สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC นะคะ วันนี้นะคะ EP ที่ 588 นะคะ พี่กับช่องผู้สาวพระเครื่องนะคะพระบ้านพระเหมาทั่วๆไปนะคะ พี่เก่าเก็บบ้านๆนะคะ ราคาหลักร้อยนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อนะคะพี่เบอร์โทรนะคะ 0629367821 นะคะ Line ID นะคะ BBIW999 นะคะส่งฟรีทั่วไทยมีเก็บปลายทางให้ด้วยนะคะ พี่สแกน QR code เพิ่มเพื่อนได้เลยนะคะสำหรับ Line ID ของเรานะคะ หนูฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันเนาะรายการแรกเลยนะคะ พี่จะเป็นเหรียญนะคะ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ พี่เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ ปี 12นะคะ พี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่านะคะ พี่เลี่ยมพลาสติกเก่านะคะ เหรียญนี้รายการที่หนึ่งนะคะ พี่เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะข้างเหรียญจะมีรอยจานนะพี่นะเหรียญนี้นะคะ พี่หนูเปิดราคาไว้700นะคะ พี่เอาไป700บาทนะคะ สนใจมีมุมยังไงโทรติดต่อนะคะ พี่ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะรายการที่หนึ่งนะพี่นะเหรียญนี้นะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ ปี12นะคะเลี่ยมเก่านะคะ พี่เลี่ยมเก่าๆนะคะ รายการนี้เอาไป700บาทนะคะ พี่หนูเปิดราคาไว้700นะคะ องค์นี้700บาทนะคะ รายการที่หนึ่งรายการที่สองนะคะ จะเป็นรูปหล่อนะคะ องค์นี้นะเป็นหล่อรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ พี่องค์นี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะ พี่รายการที่สองนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นพิมพ์นิยมนะคะ พี่รายการที่สองนะคะ หนูเปิดราคาไว้800นะคะ พี่องค์นี้เอาไป800บาทละกันนะคะ รายการที่สองนะคะ รูปหล่อโบราณเก่านะคะ พี่จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะ องค์นี้เอาไป800บาท รายการที่สามนะคะ จะเป็นเหรียญนะคะ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญแหวนเป็นเหรียญแหวนนะคะ ของหลวงปู่ทวดนะคะ พี่วัดช้างให้นะคะเป็นเหรียญแหวนนะคะ ลงยาเก่านะคะ พี่เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญแหวนนะคะ พี่ประมาณขนาดแหวนประมาณ60 62 63นะคะ พี่ประมาณนี้นะคะจะเป็นเหรียญแหวนนะคะของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะลงยานะคะ พี่หนูเปิดราคาไว้นะคะ เอาไป700บาทละกันนะคะ พี่หนูเปิดราคาไว้700นะพี่นะเหรียญนี้นะคะ รายการที่สาม รายการที่3นะคะพี่เป็นเหรียญแหวนนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะลงยานะคะเอาไป700บาทนะคะพี่รายการที่3ต่อมานะคะรายการที่4นะคะปิดตานะคะองค์นี้เป็นปิดตาพ่อแก้ว นะคะพี่ปิดตาหลวงพ่อแก้วหลังแบบนะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเนื้อผงคุกรักนะคะลงรักปิดทอง นะคะพี่รายการที่4นะคะพี่รายการที่4ปิดตาหลังแบบนะคะของหลวงพ่อแก้วนะคะองค์นี้นะคะพี่ลงรักปิดทอง นะคะหนูเปิดราคาไว้700นะคะพี่เอาไป700บาทนะคะรายการที่4นะคะพี่รายการที่4นะคะพี่เอาไป700บาทแล้วกัน สนใจมีมุมยังไงนะคะพี่โทรติดต่อนะคะขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะพี่โทรสายด่วนสายตรงจะไวกว่านะคะ รายการนี้นะคะพี่700บาท รายการที่5นะคะองค์นี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะพี่ จะเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่ศุขนะคะพี่เป็นพระแฝด นะคะพี่เป็นเหรียญเก่าด้านหลังจะมีรอยจานนะคะเหรียญนี้ รายการที่5นะคะพี่เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะของหลวงปู่ศุขนะคะนี่มี2องค์ติดกัน นะคะพี่รายการที่5นะคะพี่รายการนี้ นะคะด้านหลังจะมีรอยจานนะคะนี่ด้านหลังจะมีรอยจาน รายการที่5นะคะพี่รายการนี้นะคะหนูเปิดราคาไว้ 1,000 นะคะพี่เอาไว้ 1,000 บาทแล้วกันเนาะ สนใจมีมุมยังไงนะคะพี่โทรติดต่อนะคะขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะรายการนี้นะเอาไป 1,000 บาท รายการที่5นะคะพี่ ต่อมานะคะรายการที่6นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหม เป็นเหรียญมณฑปนะคะพี่ของหลวงพ่อพรหมนะคะพี่อายุ88ปี นะคะวัดช่องแคนะคะพี่เหรียญมณฑป นะคะเหรียญนี้นะคะนี่รายการที่6นะคะพี่รายการนี้นะหนูเปิดราคาไว้ เอาไป700แล้วกันนะคะเป็นเหรียญมณฑปนะคะของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ อายุ88ปีนะคะพี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่า นะคะพี่ด้านหลังนะคะจะเป็นหลังยันนะคะนี่ รายการที่6นะคะพี่หนูเปิดราคาไว้นะคะองค์นี้เอาไป700แล้วกัน นะคะพี่เหรียญมณฑปหลวงพ่อพรหมนะคะองค์นี้นะเอาไป700บาท รายการต่อมานะคะจะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะพี่ของหลวงพ่อพลอยวัดเงินบางพรม นะคะเหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่านะคะพี่ รายการนี้นะคะหนูเปิดราคาไว้600นะพี่นะองค์นี้ เหรียญหล่อโบราณนะคะหลวงพ่อพลอยนะคะวัดเงินบางพรม นะคะ พี่เอาไป600บาทละกันนะคะสนใจมีมุมยังไงนะคะ พี่โทรติดต่อนะคะ พี่สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะพี่นะ รายการต่อมานะคะ องค์นี้นะคะ พี่เป็นพระซุ้มกอเนื้อดินพิมพ์กลางนะคะ พี่องค์นี้นะรายการที่8ซุ้มกอเนื้อดินพิมพ์กลางนะคะ พี่สภาพเนื้อดินนะคะ มันจัดจ้านนะคะ พี่รายการนี้รายการที่8นะคะ พี่รายการนี้นะคะ เอาไป600แล้วกันนะคะพี่ FC นะคะ พี่เอาไป600บาทนะพี่นะพี่ FC ทั้งเก่าและใหม่นะคะ ที่เข้ามาชมนะคะ หนูฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ รายการนี้นะพี่นะเอาไป600แล้วกันนะคะ พี่ รายการต่อมานะคะจะเป็นเหรียญนะคะ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงจะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่านะคะ พี่ปี 2506นะคะ พี่เป็นเหรียญรูปไข่เนื้อทองแดงเก่านะคะ พี่รายการนี้นะคะ หนูเปิดราคาไว้800นะคะ พี่เอาไป800บาทเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ ปี 2506นะคะ หลังยันตะกร้อนะคะ พี่องค์นี้นะหนูเปิดราคาไว้800นะคะ พี่รายการที่9นะคะ พี่800บาท รายการที่10นะคะ องค์นี้จะเป็นเหรียญตะกั่วรองพิมพ์นะคะ พี่องค์นี้นะของหลวงพ่อกวยนะคะด้านข้างเหรียญจะมีรอยจานนะคะ พี่เป็นเหรียญตะกั่วรองพิมพ์หลวงพ่อกวยนะคะ นี่ด้านหลังจะมีรอยจานเก่านะคะ พี่สำหรับเหรียญนี้นะคะ หนูเปิดราคาไว้นะคะ เอาไป800บาทละกันนะคะ พี่เนี่ยเหรียญสภาพผิวหิ่งๆแบบนี้เลยนะคะนี่รายการที่10นะคะ พี่รายการนี้นะ ด้านหลังจะมีรอยจานนะคะ พี่ด้านหลังจะมีรอยจานเก่านะนี่ รายการที่10นะคะ พี่จะเป็นเหรียญตะกั่วรองพิมพ์นะคะ พี่ของหลวงพ่อกวยนะคะ พี่มีรอยจานนะคะ องค์นี้หนูเปิดราคาไว้800นะคะ พี่เอาไป800บาทนะคะ รายการต่อมานะคะ องค์นี้จะเป็นพระเนื้อผงใบลานนะคะ พี่ของหลวงปู่ศุขนะคะ รุ่นแจกแม่ครัวนะคะ องค์นี้นะคะเลี่ยมเก่าพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังนะคะ องค์นี้ รายการที่11นะคะ พี่จะเป็นพระเนื้อผงใบลานเก่านะคะ พี่รุ่นแจกแม่ครัวนะคะ องค์นี้นะหนูเปิดราคาไว้600นะคะ พี่เอาไป600บาทแล้วกันนะคะ รายการที่11 12นะคะ จะเป็นปิดตานะคะ องค์นี้เป็นปิดตาพ่อแก้วนะคะ พี่เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วหลังแบบนะคะ องค์นี้จุ่มรักเลี่ยมเก่านะคะ พี่องค์นี้นะเลี่ยมเก่า รายการที่12นะคะ พี่องค์นี้รายการที่12เอาไป700แล้วกันนะคะ พี่หนูเปิดราคาไว้700นะคะ องค์นี้ ปิดตาพ่อแก้วนะคะ จุ่มรักเก่านะคะ ปิดตาหลังแบบนะคะ ของหลวงพ่อแก้ว องค์นี้นะคะนี่เลยนะคะเลี่ยมเก่านะคะ องค์นี้เอาไป700แล้วกันนะคะ รายการที่12นะคะพี่ ต่อมานะคะ รายการที่13นะคะ จะเป็นปกนะคะ ปกทองแดงเก่านะคะ พี่ของหลวงปู่โตะนะคะ องค์นี้เลี่ยมเก่านะคะ พี่นี่ เลี่ยมพลาสติกเก่าๆเลยนะคะนี่ปกทองแดงเก่านะคะ ของหลวงปู่โตะนะคะ พี่เอาไป700แล้วกันนะพี่นะองค์นี้ รายการที่13นะคะ พี่700บาทนะคะ ปกหลวงปู่โตะวัดประดู่ชิมพีนะคะ พี่เอาไป700บาทนะคะ รายการที่13รายการที่14นะคะ เหรียญนะคะ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉ่ำวัดทองคุ้งนะคะ ปี2482นะคะ พี่เป็นเหรียญเก่านะคะ ด้านหลังจะมีรอยยันนะพี่นะใบหน้าใบตาติดชัดนะคะ พี่เหรียญนี้นะคะ หนูเปิดราคาไว้800นะคะ พี่เหรียญหลวงพ่อฉ่ำวัดทองคุ้งนะคะ พี่ด้านหลังจะเป็นหลังยันนี่รายการนี้นะคะ หนูเปิดราคาไว้800บาทนะคะ พี่สนใจมีมุมยังไงพี่โทรสายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ รายการนี้นะเอาไป800นะคะ พี่เหรียญนี้800บาท ต่อมานะคะ รายการที่15นะคะ จะเป็นพระสมเด็จ องค์นี้เป็นพระสมเด็จเก่านะคะ เลี่ยมเก่านะพี่นะ เนื้อเก่าเก็บแน่นอนนะคะ นี่พี่ดูพระนี่เป็นธรรมชาติสุดๆเลย พี่ดูนะคะ เนี่ยเนื้อนะคะเนี่ยมีร่องรอยคราบกุคราบเก่านะคะ รายการนี้ด้านหน้านะคะ พี่รายการที่15นะคะ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ องค์นี้รายการนี้นะคะ หนูเปิดราคาไว้700นะคะ พี่เอาไป700บาทนะคะ สนใจมีมุมยังไงพี่โทรติดต่อมาได้เลยนะคะ รายการที่15 700บาท รายการที่16นะคะ จะเป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโย องค์นี้นะคะ สภาพผ่านการใช้งานมานะคะ เนื้อนี่มันจัดจ้านนะคะ พี่องค์นี้นะ เป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะ เนื้อแก่งๆเนื้อมันๆสภาพผ่านการใช้นะคะ องค์นี้หนูเปิดราคาไว้รายการนี้นะคะ พี่เอาไป700แล้วกันนะคะ สมเด็จวัดเกต สภาพเนื้อมันๆเนื้อแก่งๆเลยนะพี่นะองค์นี้นะนี่ พี่ดูเนื้อนะคะ สภาพเนื้อ ผ่านการใช้งานมานะคะสำหรับองค์นี้นะพี่เอาไป700แล้วกัน นะคะพี่ๆ FC ทั้งเก่าและใหม่นะคะ ที่เข้ามาชมนะคะหนูฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ รายการต่อมานะคะ จะเป็นเหรียญพระครูบวรธรรมกิจนะคะ ออกวัดบ่อเงินนะคะ ปี 2490 นะคะ พี่รายการนี้นะคะ หนูเปิดราคาไว้700นะพี่นะ เอาไป700 บาทนะคะ พี่พี่ FC ท่านใดชอบถูกใจ โทรทักทายหาหนูได้เลยนะคะ พี่เอาไป700นะพี่นะรายการที่17นะคะ พี่องค์นี้17นะคะ700 บาท รายการที่18นะคะ จะเป็นเหรียญพระอุปชากวักนะคะ เป็นเหรียญกลม ปี2469นะคะ พี่เหรียญนี้นะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงห่วงเชื่อมพระอุปชากวัก นะคะ พี่เหรียญนี้นะคะหนูเปิดราคาไว้800นะคะ พี่รายการที่18นะคะ พี่รายการที่18นะคะ พี่เหรียญพระอุปชากวัก นะคะ พี่รายการนี้นะหนูเปิดราคาไว้800นะคะ พี่เป็นเหรียญกลม นะคะปี2469นะคะ รายการต่อมานะคะ พี่จะเป็นเหรียญนะคะ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญ เหรียญเสมารุ่น3นะคะ พี่หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ เป็นเหรียญทองแดงกระไหลทองนะคะ พี่เป็นเหรียญทองแดงกระไหลทอง นะคะ พี่เป็นเหรียญเสมารุ่น3นะคะ พี่เหรียญนี้นะคะนี่ สภาพเหรียญนะคะ สวยสมบูรณ์ชัดเจนเลยนะคะ หนูเปิดราคาไว้800นะคะ พี่สำหรับเหรียญนี้เอาไป800 บาทในการรายการที่19นะคะ ต่อมานะคะ รายการที่20นะคะ จะเป็นเหรียญรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้ จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะ องค์นี้นะเป็นหล่อโบราณ นะคะ พี่เป็นหล่อโบราณนะคะ องค์นี้นะคะ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา รายการที่20นะคะ พี่รายการนี้นะคะ หนูเปิดราคาไว้800นะคะ พี่เอาไป800 บาทนะคะ สนใจมีมุมยังไง พี่ติดต่อหาหนูได้เลยนะคะ พี่องค์นี้เอาไป800 บาทนะกัน นะคะ พี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะ องค์นี้เอาไป800นะคะ รายการที่20 21นะคะ องค์นี้นะคะ พี่จะเป็นเหรียญ เหรียญหลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์นะคะ ปี2504นะคะ พี่ จะเป็นเหรียญกระไหลทองนะคะ วัดโบสถ์นะคะโคงธนูจังหวัดลพบุรีนะคะ ปี2504นะคะ พี่รายการนี้นะคะ หนูเปิดราคาไว้800นะคะ พี่เอาไป800 บาท นะคะ พี่รายการที่21นะคะ พี่เหรียญหลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์ นะคะพี่ปี 2504 นะคะพี่รายการนี้นะคะหนูเปิดราคาไว้ 800 บาทนะคะพี่สนใจมีมุมยังไงนะคะพี่โทรทักทายนะคะได้เลย นะคะพี่เอาไป 800 บาทนะพี่นะรายการที่ 21 นะคะ ต่อมานะคะรายการที่ 22 นะคะพี่จะเป็นพระสมเด็จองค์นี้นะคะเป็นสมเด็จฐานแซม นะคะพี่พิมพ์สวยๆนะคะพี่องค์นี้นะนี่พระสมเด็จนะคะเป็นพิมพ์ฐานแซม นะคะองค์นี้นะสภาพสวยสมบูรณ์นะคะพี่สภาพสวยสมบูรณ์เลยนี่มวลสารแก่งๆเนื้อแน่นๆแบบนี้เลยนะคะองค์นี้ จะมีรอยคราบลงรักเก่านะคะพี่รายการนี้นะคะหนูเปิดราคาไว้900นะคะพี่องค์นี้นะเอาไป900บาทนะคะพี่สมเด็จพิมพ์ฐานแซม นะคะองค์นี้นะสภาพสวยสมบูรณ์นะคะพี่องค์นี้รายการที่22นะคะพี่เอาไป900บาทนะพี่นะองค์นี้รายการที่22นะคะ900บาท รายการที่23นะคะจะเป็นหนุมานนั่งยองนะคะพี่องค์นี้นะของหลวงพ่อสุนวัดสาราคุณ นะคะพี่เป็นไม้เก่านะคะองค์นี้เป็นไม้เก่า นะคะนี่เลยนะคะหนุมานนั่งยองนะคะหลวงพ่อสุนวัดสาราคุณ นะคะองค์นี้รายการที่23นะคะพี่องค์นี้นะ จะเป็นไม้เก่านะคะพี่ดูสภาพ เนื้อไม้นะคะพี่เนี่ย ไม้แห้งๆแบบนี้เลยนะคะพี่หนุมานหลวงพ่อสุน วัดสาราคุณนะคะหนูเปิดราคาไว้ 1,500 บาทนะคะเป็นไม้เก่า ไม้เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่สภาพผิวไม้แห้งๆนะคะพี่หนูเปิดราคาไว้ 1,500 บาทนะคะสนใจมีมุมยังไง ติดต่อทักทายหาหนูได้เลยนะคะ รายการต่อมานะคะพี่องค์นี้จะเป็นเหรียญนะคะเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมนะคะเป็นเหรียญเนื้อเงินลงยา เหรียญนี้เพิ่งได้มานะคะพี่นี่ เหรียญสภาพสวยนะคะเหรียญนี้ เป็นเหรียญเสมานะคะของหลวงปู่ทิมนะคะปี18นะคะเป็นเหรียญเนื้อเงินลงยานะคะพี่ใบหน้าใบตานะคะคมชัดเลยนี่ รายการนี้นะคะหนูเปิดราคาไว้ 4,000 นะคะพี่ เอาไป 4,000 บาทนะคะพี่รายการนี้นะคะหนูเปิดราคาไว้ 4,000 บาท นะคะพี่เป็นเหรียญปี18นะคะเป็นเหรียญครบ8รอบนะคะของหลวงปู่ทิมเนื้อเงินลงยา นะคะพี่เอาไป 4,000 บาทนะพี่นะสำหรับเหรียญนี้4,000 บาทนะคะสนใจมีมุมยังไงนะคะพี่โทรทักทายมาได้เลย ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะพี่ ต่อมานะคะรายการนี้นะคะจะเป็นเหรียญเม็ดแตงนะคะของหลวงปู่ทวด นะคะนี่กระไหลทองนะคะเลี่ยมเก่าเลี่ยมเดิมๆจากวัด นะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะพี่เอาไป700แล้วกัน นะคะพี่เหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะคะ วัดช้างให้นะคะ กระไหลทองนะคะ พี่เอาไป700 บาทนะพี่นะรายการที่25เลี่ยมเก่าๆ700 บาทนะคะ ต่อมานะคะ รายการที่26นะคะ จะเป็นปก องค์นี้จะเป็นปกเก่านะคะ ของหลวงปู่สุขนะคะ พี่วัดป่าคลองมะขามเท่านะคะเลี่ยมพลาสติก นะคะ นี่เลยนะ รายการที่26นะคะ พี่ จะเป็นปกหลวงปู่สุขนะคะ ด้านหลังจะมีรอยจานเก่านะคะ พี่เอาไป700แล้วกัน รายการที่26นะคะ พี่เอาไป700 บาทนะคะ องค์นี้700 บาท รายการที่26นะคะ ปกหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเท่านะคะ องค์นี้รายการที่26 700 บาทนะคะ รายการที่27นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ วัดเชิงเลนนะคะ รายการนี้ จะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงหายากสภาพใช้งาน นะคะ พี่สำหรับรายการนี้นะคะหนูเปิดราคาไว้900นะคะ พี่องค์นี้นี่สภาพเหรียญนี่ ทองแดงเก่าๆเหรียญเดิมๆแบบนี้นะคะ พี่เอาไป900 บาทแล้วกัน รายการที่27นะคะเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะทองแดงหายากแบบนี้ เอาไป900 บาทนะคะพี่ ต่อมานะคะ รายการที่28นะคะ จะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ ของหลวงปู่รอด บางน้ำวนนะคะ พี่เป็นเหรียญแซยิดเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าด้านหลังจะมีรอยจานนะคะนี่ ด้านหลังจะมีรอยจานนะคะ พี่เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ ของหลวงปู่รอด บางน้ำวนนะคะ พี่เป็นเหรียญแซยิดนะคะ เหรียญนี้รายการนี้นะคะหนูเปิดราคาไว้600นะคะ พี่องค์นี้นะ เอาไป600 บาท ด้านหลังจะมีรอยจานนะคะสำหรับเหรียญนี้รายการนี้นะหนูเปิดราคาไว้600นะคะ พี่รายการที่28นะคะ พี่600 บาท ต่อมานะคะ รายการที่29นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองวัดบ้านโนนยางจังหวัดอุดรธานี นะคะ พี่รายการนี้นะคะ เหรียญหลวงพ่อทองวัดบ้านโนนยางนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่า จังหวัดอุดรธานีนะคะ พี่รายการนี้หนูเปิดราคาไว้700นะคะ พี่เอาไป700 บาทละกันนะคะ สนใจมีมุมยังไง ติดต่อหาหนูได้เลยนะคะ องค์นี้รายการนี้เอาไป700แล้วกัน นะคะ พี่700 บาทนะคะ ต่อมานะคะ พี่รายการที่30นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญปี17นะคะ พี่ของหลวงพ่อคูณนะคะ พี่วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะคะ พี่เหรียญนี้นะคะ สภาพเหรียญนะคะ สวยสมบูรณ์คมชัดนะคะเลี่ยมพลาสติกเก่า นะคะ พี่เหรียญสภาพตึงสวยเลยนะคะ เหรียญนี้นะคะ หนูเปิดราคาไว้ เอาไป800แล้วกันนะคะ พี่เหรียญหลวงพ่อคูณ นะคะ พี่ปี17นะคะ เอาไป800 บาทนะคะ รายการที่30 ต่อมานะคะ รายการที่31นะคะ จะเป็นปก อันนี้จะเป็นปกทองแดงนะคะ พี่วัดอนงนะคะ มีทั้งหมด3องค์นะคะ พี่องค์นี้นะเนี่ย ในห่วงในหูแบบนี้เลยนะคะ พี่ปกวัดอนงนะคะลีอาเก่าๆนะคะ เอาไป800แล้วกันนะคะ พี่องค์นี้800บาทนะคะ เปิดราคาเบาๆ เอาไป800แล้วกันนะพี่นะปกวัดอนง ในห่วงแบบนี้นะคะ มีทั้งหมด3องค์นะคะ พี่ปกทองแดงนะเนี่ยวัดอนง นะคะ พี่เอาไป800แล้วกันนะคะ สนใจมีมุมยังไง ติดต่อหาหนูทักทายโทรมาได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ พี่จะเป็นอันนี้จะเป็นหลวงพ่อโสธรสองหน้า นะคะ พี่ปี05นะคะ องค์นี้นี่เลยนะคะ องค์นี้นะสภาพสวยนะคะนี่ เป็นพิมพ์พระพุทธแบบนี้นะคะ พี่รายการนี้นะคะ หลวงพ่อโสธรสองหน้า เอาไป700แล้วกันนะคะ พี่รายการที่32นะคะ สนใจมีมุมยังไงนะคะ พี่ดูไม่ทันยังไงพี่ทักทาย ทางไลน์มาได้เลยนะคะ ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันชัดๆได้ นะคะ พี่โทรสายด่วนสายตรงก็ได้นะคะถ้าไทม์ไลน์ไม่เป็นยังไงพี่ติดต่อมาหาหนูได้เลยนะ รายการต่อมานะคะ จะเป็นพระสมเด็จองค์นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จเก่า สมเด็จทองแดงเก่านะคะ องค์นี้เลี่ยมทองแดงเก่านะคะ พี่เป็นพระสมเด็จสภาพก็ตามรูปเลยนะคะ มีเนี่ยพระนี่เป็นธรรมชาติแบบนี้นะคะ ดูง่ายๆเลยนะคะ พี่ดูเนื้อพระนะคะ นี่พี่ดูดิ เนื้อมวลสารนะคะ จะมีรอยคราบ ลงทองเก่าๆนะคะ พี่รายการนี้นะคะอยู่ในเลี่ยมทองแดงเก่านะคะสำหรับองค์นี้หนูเปิดราคาไว้800นะคะ พี่เอาไป800บาทละกันนะคะ พี่องค์นี้นะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ เลี่ยมทองแดงเก่านะคะ พี่เอาไป800บาทนะคะ รายการที่33ต่อมานะคะ รายการที่34นะคะ จะเป็นเสือหลวงพ่อปานนะคะ องค์นี้ จะเป็นเสือหลวงพ่อปานนะคะเลี่ยมเก่านะคะ พี่เลี่ยมโบราณเก่าๆเลยนี่ เขี้ยวเสือเก่านะคะ มีรอยจานนะพี่มีรอยจาน รอยจานชัดเจนนะคะ พี่องค์นี้นะ มีรอยจานชัดเจนนะคะ พี่นี่ เป็นเขี้ยวเสือนะคะ ของหลวงพ่อปานนะคะเลี่ยมเก่าโบราณแบบนี้นะคะ หนูเปิดราคาไว้ 1,500 บาทนะพี่นะเพิ่งได้เจอมานะพี่นะ นานๆจะเจอสักองค์หนึ่งนะคะ พี่สำหรับองค์นี้เอาไป 1,500 บาท นะคะเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะพี่ รายการที่35นะคะ องค์นี้จะเป็นหลวงพ่อหอมวัดสังหมากนะคะ ป่าเลไล นะคะ พี่เป็นเหรียญรูปไข่นะคะ เนื้อทองแดงเก่านะคะ พี่หลวงพ่อหอม วัดสร้างหมากนะคะ ป่าเลไลนะคะ พี่เหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญเก่า ปี 2498 นะคะเนี่ยเหรียญ ยุคต้นๆเลยแล้วกันนะคะเอาไป800แล้วกันนะคะพี่เอาไป800บาท รายการที่35นะคะองค์นี้800บาทนะคะ ต่อมานะคะรายการที่36นะคะจะเป็นพระสมเด็จเก่านะคะองค์นี้เกศทะลุซุ้มแบบนี้เลยนี่ พี่ดูนะคะเกศทะลุซุ้มแบบนี้เลยนะพี่นะรายการนี้นะคะหนูเปิดราคาไว้ เอาไป700แล้วกันนะคะพี่เป็นพระสมเด็จนะคะองค์นี้เป็นพระสมเด็จเก่า นะคะเนื้อแก่งๆแบบนี้นะคะสภาพสวยๆแบบนี้นะคะพี่รายการนี้ หนูเปิดราคาไว้700นะคะพี่เอาไป700บาท นะคะสนใจมีมุมยังไงนะคะโทรทักทายหาหนูได้เลยนะคะรายการที่36นะคะพี่700บาทนะคะรายการที่36ต่อมานะคะรายการที่37นะคะจะเป็นพระสมเด็จองค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จลงรัก นะคะพี่เลี่ยมเก่านะคะเลี่ยมนี่เลี่ยมกรอบนะคะกรอบตลับเก่าๆนะคะพี่เป็นพระสมเด็จลงรักนะคะวัดสมเด็จวัดระฆังลงรักนะคะองค์นี้พี่ดูเนื้อนะ เนื้อแห้งๆแบบนี้เลยนะคะรายการนี้นะหนูเปิดราคาไว้ เอาไป700แล้วกันนะคะพี่องค์นี้700บาท นะคะพี่พร้อมตลับสีทองแบบนี้เลยนะคะนี่พี่ดูเนื้อดิ มวลสารแก่งๆผิวเนื้อแห้งๆนะคะจะมีรอยคราบลงรักหลุดล่อนเลยนะคะองค์นี้เอาไป700แล้วกันนะคะสนใจมีมุมยังไง โทรติดต่อสอบถามขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ รายการที่38นะคะองค์นี้จะเป็นปิดตานะคะปิดตาปู่เอี่ยมนะคะเป็นพิมพ์ตาภาพใหญ่ นะคะองค์นี้นะคะพี่องค์นี้เลี่ยมเก่านะคะนี่ เลี่ยมนะคะเลี่ยมเก่าๆพี่ดูห่วงนะคะนี่ รอยชงรอยเชือก นะคะพี่องค์นี้นะพี่ดูดีเนี่ย จะเป็นปิดตาปู่เอี่ยมนะคะเป็นพิมพ์ตาภาพใหญ่นะคะจุ่มรัก นะคะลงรักเก่านะคะพี่องค์นี้นะหนูเปิดราคาไว้นะคะพี่เอาไป800แล้วกัน นะพี่นะองค์นี้800บาทนะคะพี่รายการที่38นะคะพี่800บาท ต่อมานะคะรายการที่39นะคะองค์นี้จะเป็นเหรียญ เหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะปี07นะคะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะพี่วัดป่าถ้ำขามจังหวัดสกลนคร นะคะพี่พร้อมตลับเก่าโบราณนะคะองค์นี้นะคะนี่ สภาพเหรียญนะคะตึงสวยสมบูรณ์ชัดเจนนะคะพี่นี่เลย นะคะพี่เหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะอาจารโลนะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่าพร้อมตลับโบราณเก่า นะคะปี2507นะคะพี่เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะวัดป่าถ้ำขามจังหวัดสกลนคร สายอีสานนะคะพี่เอาไป800แล้วกันนะพี่นะองค์นี้ รายการที่39นะคะพี่800บาทนะคะ ต่อมานะคะ รายการที่40นะคะ จะเป็นเหรียญ เป็นเหรียญบาทน้ำมนต์นะคะ พี่ของหลวงปู่ทิมนะคะพร้อมกล่องกำมะหยี่ นะคะ พี่นี่เลยนะคะ นี่เป็นเหรียญ บาทน้ำมนต์นะคะ พี่ของหลวงปู่ทิมนะคะรุ่นกรรมการนะคะ พี่กระไหลทอง นะคะ พี่สภาพเหรียญนะคะ สวยนะคะ พี่พร้อมกล่องกำมะหยี่นะคะ นี่เลยนะคะ พี่เป็นเหรียญรุ่นกรรมการนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะหนูเปิดราคาไว้1,200บาท เอาไป1,200บาทนะคะ พี่เป็นเหรียญรุ่นกรรมการนะคะ เป็นเหรียญบาทน้ำมนต์นะคะ ของหลวงปู่ทิมนะคะ พี่พร้อมกล่องกำมะหยี่ นะคะ พี่หนูเปิดราคาไว้1,200บาทนะคะ พี่สนใจมีมุมยังไง ติดต่อหาหนูได้เลยนะคะ นี่พร้อมกล่องนะคะ ปี17นะคะ พี่เอาไป1,200บาทนะคะ สนใจก็โทรทักทายหาหนูได้เลยนะคะ หนูฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะพี่นะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนละกัน สวัสดีค่ะ